สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวบดแต่งหน้าทีไรสิวบุกทุกที หรือบางทีก็กลัวเช็ดผิวซะสะอาดจนเกินไป ปัญหาคือผิวแห้งคันระคายเคืองตามมา ปัญหาเราเนี้ยจะหมดไป เพราะว่าวันนี้ไซมีเทคนิคทำความสะอาดผิวหน้า เช็ดเครื่องสำอางของสาวเกาหลีมาฝากกันเลยนะคะ บอกก่อนเลยว่าเนี่ยคือหัวใจของผิวฉ่ำน้ำของสาวเกาหลีเลยนะคะ การที่เขามีผิวฉ่ำวาวแบบนั้นได้ เพราะเขามีเทคนิคที่สามารถทำให้ผิวหน้าสะอาดอย่างหมดจดลึกถึงรูขุมขนในขณะเดียวกันเขาก็สามารถรักษาความสมดุลของเกราะป้องกันผิวหรือ skin barrier ผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ เทคนิคที่ว่านี้คือการทำความสะอาดผิวแบบ double cleansing ค่ะ หรือทำความสะอาดผิวแบบ 2 ขั้นตอนนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนแรกค่ะ การใช้น้ำมันทำความสะอาดผิว หรือที่เราเรียกว่า cleansing oil ค่ะ เพราะสิ่งสกปรกมลภาวะรวมถึงความมันส่วนเกินทั้งหมดเนี้ยมันจะอยู่ในรูปแบบน้ำมันนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมันเพื่อเช็ดคราบเหล่านั้นให้สะอาดหมดจดแต่สำหรับเมืองไทยเป็นประเทศเมืองร้อนใจแนะนำให้ใช้เป็นสูตรครีมเช็ดเครื่องสำอางค่ะ เพราะเนื้อครีมก็เกิดจากน้ำและน้ำ